กระทรวงการคลังไทยมีการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากกำไรที่ได้จากการขายสินทรัพย์ดิจิทัล เป็นเวลา ห้า ปี Coinbase ยื่น เอส อี ซี ขออนุมัติเพื่อเปิดให้บริการซื้อขายหุ้นแบบโทเค็นบนบล็อกเชนในสหรัฐ Ink Foundation ประกาศว่ามีแผนจะเปิดตัวเหรียญ เอ็น ซี เค พร้อมแจก AirDrop EigenLabs เปิดตัว EigenCloud MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อย บี ที ซี โดยปัจจุบันถืออยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บี ที ซี Binance จะมีการแจก Spark ผ่าน Hodler Airdrop ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า Upbit มีการ list Alt Layer เอ แอล ที และ Haedal Protocol Truth Social ซึ่ง Trump Media เป็นเจ้าของได้มีการยื่นจดทะเบียนกองทุน Spot Bitcoin และ Ethereum อี ที เอฟ เหรียญ แซด เค เจ และ เค ซี โอ จี อี อยู่บน Binance Alpha ราคาร่วงมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ Binance Alpha มีการ list SynoFuture Bybit จะมีการเปิดให้ทดลองใช้งาน เอส อี ซี อนุญาตให้ Trump Media สามารถซื้อ Bitcoin ไว้เป็นทุนสำรองได้แล้ว ซึ่งทางบริษัทยังไม่ยืนยันจำนวนที่ต้องการซื้อ โดยมีเงินทุนราว สองพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ข่าวใหม่มาไวทุกวัน อย่าลืมกดติดตามไว้นะ